Once again อาจารย์โพสต์ขายคอร์สไปนิพพานง่ายๆ จ่ายแค่ สองหมื่นห้าพัน ก็เป็นอรหันต์ได้ ใครสนใจบัตรเครดิตรูดได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน แบบนี้ก็ได้หรอ Into the word เปิดศัพท์ข่าววันนี้เลยขอเสนอคำว่า nirvana nirvana แปลว่านิพพานค่ะ For example, she claims that with twenty-five thousand baht you could achieve nirvana. เธออ้างว่าจ่ายแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถบรรลุนิพพานได้ค่ะทำให้สังคมตั้งคำถามค่ะว่านี่คือการทำการตลาดจากความเชื่อและความสิ้นหวังของผู้คนหรือไม่ เลยขอเสนอสำนวนนี้เลยค่ะ be in a funk be in a funk แปลว่ารู้สึกเศร้าและสิ้นหวังค่ะ For example, she sells the course to those people who are in a funk. เธอขายคอร์สให้กับคนที่อยู่ในความเศร้าและความสิ้นหวังค่ะ วันนี้เราก็เปิดศัพท์ข่าวกันไปทั้งหมด หนึ่งคำหนึ่งสำนวนค่ะ คำแรก nirvana นิพพาน และ be in a funk รู้สึกเศร้าและสิ้นหวังค่ะ ส่วนครั้งหน้าเราจะมาเปิดศัพท์ข่าวคำว่าอะไร อย่าลืมติดตาม Into the Word เปิดศัพท์ข่าวได้ที่ข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางนะคะ